คือนับถือคนพวกนี้มากๆเลยที่แบบพอเราบอกว่าเอ้ยเราไปคาเฟ่ตรงนู้นมาก่อนรูปมันอยู่ไหนนะเขาสามารถหาให้เราได้ภายในไม่เกิน1นาทีอะสุดยอดไปไหนพี่ เนี่ยมาต่อกันกับพูดหน้ากล้องไม่ตัดวันที่8จาก30ครับ คือเรื่องนี้มันเป็นปัญหาส่วนตัวมากๆเลยคือถ้าเกมเวลาจะมีถ่ายรูปถ่ายคลิปอะครับจะแบ่งเป็นแบบงานกับ ส่วนตัวไอ้งานน่ะไม่เท่าไหร่หรอกเพราะเรารู้ว่าเราถ่ายไปเพื่ออะไรเราก็จะแยก save ใส่ external แล้วก็เก็บไว้เนาะแต่พอมันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เคยแยกเอาจริงๆไม่เคยแยกเลยแล้วพอแบบเอ้ยเราเคยไปเที่ยวทะเลที่นี่มามันเดือนไหนนะแล้ว search ยังไงเราหายังไงนะคือหาไม่เจอ แต่ว่าพอเราไปถามเพื่อนบางคนเขาสามารถแบบอ้าวอยู่นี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 ่ส่งให้เราได้ภายใน1นาทีคือแบบ จัดระเบียบกันไปถึงขนาดไหนอะ นับถือมากเอาจริงๆคือแล้วรูปอะพอมันเป็นแบบนี้คิดว่าหลายคนน่าจะเจอประมาณนี้เหมือนกันถ่ายรูปตัวเอง เคยได้ยินคำว่า ถ่าย100รูปเอารูปเดียวปะนั่นแหละใช่เลยฮะเราถ่ายแบบนั้นกันจริงๆแล้วสุดท้ายปัญหาที่เจอคืออะไรขี้เกียจเลือกรูปขี้เกียจลบรูปแล้วมันก็กองเป็นขยะดิจิตอลอยู่อย่างนั้นน่ะสุดท้ายแก้ปัญหาด้วยอะไรฮะด้วยเงินซื้อ iCloud เพิ่มซื้อ Google Photo เพิ่ม แล้วก็ไปเต็มที่ iCloud กับ Google Photo ต่อ นี่ยังดีนะเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยี Search ที่แบบ วิเคราะห์ภาพได้ว่าสิ่งนี้คือทะเล location อยู่ที่ไหนหรือว่าหน้าตาของเราคือคนไหนอะไรอย่างเงี้ยมันยังพอจะ search ขึ้นมาได้หาขึ้นมาได้บ้างแต่ก็ยังนับถือคนกลุ่มแรกอยู่ดีที่เล่าไปอ่ะคือไม่รู้เขาเก็บยังไง คือใครเคยเจอคนกลุ่มนี้บ้างหรือใครเป็นคนกลุ่มนี้บ้างอ่ะลองมาแชร์กันหน่อยสิว่าเจอปัญหาหรือมีวิธีเก็บยังไง